สวัสดีค่ะ พบกับ Bella ค่ะ วันนี้ Bella จะพามาชม New Pajero Sport Elite Edition คันนี้เป็นขับ สอง สีขาวนะคะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสำหรับ Elite Edition เองนะคะ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ ก็คือสีดำล้วน สีแดงหลังคาดำ แล้วก็สีขาวหลังคาดำนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับตัว New Pajero คันนี้นะคะ และ Bella แต่งอะไรเพิ่มให้กับลูกค้าบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ มีการดีไซน์กระจังหน้าใหม่ค่ะ สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับสีดำ piano black ค่ะ แล้วก็ตัดคิ้วโครเมียมนิดนึง ทำให้ด้านหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ Pajero Sport เช่นเดิมค่ะ ด้านล่างนะคะ เขาดีไซน์ตัว ลิ้นกันชนหน้าใหม่ค่ะ ทำให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ เพื่อเพิ่มความมีมิติให้กับช่วงล่างของรถมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของด้านข้างคันนี้ค่ะ ตัวแม็กนะคะ เดิมๆของตัวรถเลยค่ะ เขาจะมาเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลายใบพัดหรือว่าลายกังหันค่ะ เป็นสีดำล้วน แต่คันนี้ค่ะ Bella อัปเกรดตัวแม็กให้กับลูกค้านะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นลายจาขอบสีดำเงานะคะ อันนี้เขามีชื่อลายด้วยนะคะ ลายจาขอบนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้เลยถ้าเกิดชอบลายนี้ และ Bella ให้พร้อมกับยาง ดีเซนติ เอ ที นะคะ ตัวยาง ดี เซนติ เอ ที ค่ะ ดีตรงที่ว่าเป็นยางกึ่งออฟโรดค่ะ ดูสวยเหมือนรถที่เป็นรถออฟโรด แต่สามารถขับในสภาพถนนเรียบได้ดี ไม่มีเสียงหรือว่าไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าใช้งานได้กับทุกสภาพถนนเลย และด้านข้างค่ะ ของตัว New Pajero Sport นะคะ กระจกมองข้างค่ะ เขาทำมาเป็นสีดำให้จากโรงงานแล้วนะคะ เดิมเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนเดิมค่ะ และตรงกระจกด้านข้างก็คือมี blind spot ให้ลูกค้าเช่นเคย ตัวหลังคาค่ะ Elite Edition เขามาเป็นหลังคาสีดำค่ะ แต่คันนี้ค่ะ ตกแต่งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ wrap สติกเกอร์ตรงขอบเสาด้านข้างสองข้างค่ะ ทำให้ตัวรถด้านข้างดูมีมิติมากขึ้น และตรงนี้ค่ะ ตัว เบ้ามือเปิดประตูนะคะ Bella ก็ให้ลูกค้าเป็นสีดำเงาค่ะ เพื่อจะได้เข้ากันหมดกับตัวรถที่เราแต่งไปเนาะ และส่วนตัวเปิดตรงนี้ค่ะ เดิมเขาเป็นสีโครเมียมค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้ให้มาเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว Pajero Sport ค่ะ เป็นประตูท้ายไฟฟ้าทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ เบลเพิ่มเติมให้กับลูกค้าค่ะ ก็คือตัวคาดท้าย Pajero Sport แบบมีไฟค่ะ ก็คือเหยียบเบรกมีตัวหนังสือสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วถ้าใส่เกียร์ถอยค่ะ จะเป็นแสงสีขาวก่อนหน้าตัวเดิมเลยคือ จะเป็นสีโครเมียมค่ะ แต่ว่าตัว New Pajero เขาให้เป็นคาดท้ายสีดำมาด้วยนะคะ แต่งมาให้แล้ว แล้วก็ในส่วนตรงนี้ค่ะ กันรอยท้ายค่ะ Bella ก็ให้ลูกค้าด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อสะดวกสบายในการยกของขึ้นลงรถนะคะ จะได้ตรงนี้จะได้ไม่เป็นรอย แล้วเขาก็ยังมีดีไซน์ตัวลิ้นกันชนท้ายใหม่ด้วยค่ะ มีช่องเว้าโค้งค่ะ ทำให้ด้านหลังดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ประตูท้ายไฟฟ้าใช้งานได้แบบ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวแบบกันหนีบด้วยค่ะ สมมุติเราไม่เห็น มีแรงต้านไม่หนีบแน่นอนค่ะ บางทีกดเปิดปิดประตูที่ด้านหน้าใช่ไหมคะ ไม่เห็นว่ามีคนด้านหลังตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ไม่หนีบแน่นอน ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะคะว่า New Pajero Elite Edition คันนี้ภายในเขาเป็นแบบไหน นี่เลย เริ่มจับ soft touch ตรงนี้เลยนะคะ ประตูค่ะ ให้มาเป็นสีดำตัดกับแดงเบอร์กันดีนะคะ ที่มีเส้นสายในการเย็บที่พรีเมียมขึ้นมากค่ะ เก็บเสียงได้ดียิ่งขึ้น อัพช่วงล่างมาได้แน่นปึกยิ่งขึ้น แล้วก็นี่เลยค่ะ เบาะ สีดำตัดสีแดงเบอร์กันดีนะคะ เป็นแบบผู้ดีผู้ดีกันไปเลยค่ะ สวยหรูหราเพิ่มเข้าไป และอีกอย่างหนึ่งค่ะ กุหลังคาค่ะ แต่เดิมเขาจะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะคะ แต่ว่าตัว New Pajero ค่ะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มจนถึงรุ่น Elite ตัวท็อปเลยทำเป็นสีดำค่ะ พร้อมกับปรับตัว หน้าจอเพดาน ตรงนี้ก็ทำเป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถมาแล้วด้วยค่ะ ดีไซน์พวงมาลัยใหม่ค่ะ ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ปรับจูนทุกอย่างมาให้แบบตอบโจทย์กับคนขับ สะดวกสบายต่อคนขับค่ะ หน้าจอเรือนใหม่ก็เปลี่ยนเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี รุ่นใหม่ ปรับรูปแบบหน้าจอได้ถึง สอง แบบเช่นกันค่ะ เบาะปรับไฟฟ้า ด้านหลังคนขับตรงนี้กันเมื่อยสำหรับคนขับ ขับรถระยะไกลระยะยาวตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ รับรองว่าสบายแน่นอน และเครื่องยนต์ของคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เครื่องเดียวกับตัว All New Triton ตัวท็อปขับสองนะคะ เครื่องเดียวกันค่ะ สี่ เอ็น สิบหก ค่ะ เป็น Hyper Power นะคะ มาพร้อมกับแรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ เกียร์ค่ะ ตัวใหม่เปลี่ยนเป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ทำให้เราขับได้สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Elite Edition คันนี้ค่ะ คลิปนี้ค่ะ Bella ขอฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Bella ไว้ด้วยนะคะ ยังไงแล้ววันนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ